ตัวไหนครับ
ล้อซีฟนี่ก็ล้อดิสนี่ก็ล่อไปเป็นแสนแล้วมั้งพี่
ตัวไหนครับ
เนี่ยล้อซีฟเนี่ยใช่ฮะซีฟดิสเนี่ย
จุดที่ มีตาสัญลักษณ์ ของ
110 บาทครับผม
กี่องศาครับเนี่ย
ไม่ทราบเลยครับพี่แต่ข้างบนเย็นเจี๊ยบแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 6:40 วันน้อย นี่ เต็นท์ของเรา กำลังจะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว โอ้โห โคตรมั่ว แจ๋ว <laughs> แจ๋วเรียบร้อยดี นี่ ปูเอาไว้แบบ ชิวๆ ปิกนิก กินอาหาร ภายในยังไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ โอ้ กว้างอยู่ โอ้บรรยากาศ นี่ก็ประมาณ 2:30แล้ว ต่อตรงนั้นแหละ โอเคครับนี่ก็เป็นวิวอันสวยๆนะครับ นี่รถกำลังวิ่งขึ้นมา โอ้โห สุดยอดนะ อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ ตอนนี้เราจะไปไหนนะ ข้างบนข้างบน ฮะ
อะไรนะเขาเขียวบอก
เขาเขียว เดี๋ยวก็รู้ครับ ติดตามชม เดี๋ยวรู้ว่าเราจะไปไหน นี่เรามากับเจ้า CRF นะ <laughs> โฆษณาหน่อย เดี๋ยวจะมีนี่มี แบบ นี่ คนเยอะแยะมาก โอ้โห คันนี้รีบมากครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้างบนเลย ทะลุไม่ได้
I could go out in the darkness, see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, 'cause I'm keeping my track. Let me go. Let me go. Let me go. Stop talking, let me go. Our time together always ended up in war. Every whisper made you jealous, and that from the start. It is nice to see you shouting out for throwing me out. No excuses, but this time it's gonna be the last. Let me go. Let me go. Let me go. Oh, baby, let me go.
Now I go out in the darkness, smiling back at your face with a messy feeling after leaving your place.
ไปทางไหนอ่ะ
This road that lead me somewhere I don't really know, but somewhere, somewhere always makes my day somehow.
อ๋อ
Let me go. Let me go.
เข้ายังไง เข้าตรงนั้นเนาะ
Let me go. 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 Oh, baby, let me go.
ครับนี่เราก็มาถึงแล้วที่ผาตอมใจนะฮะโอ้โหรุ่นใหญ่อะ <laughs> ข้างหลังรุ่นใหญ่นะ นี่ นักปั่นจักรยานนะครับ น่าจะเป็นมืออาชีพนะครับ โอ้โห วิวใช้ได้เลยนะครับ สวยใช้ได้ ดูวิวชมวิวหน่อย นี่ครับบรรยากาศที่จุดเขาเขียว โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหอย่างสุดครับผม นี่คันนี้เป็นไง
เดี๋ยวภูเขา
โอ้
เห็นเบิร์ก นู่นสุดท้าย สอง จานไม่เหมือนกันหรอกนะจาน มันจานนี้มันใส่ไหน
พี่ครับ
ครับผม
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมผมไม่รู้เลย
ครับ ครับ
ทำไมถึง เนี่ยมันมีสเตอร์เยอะจัง
อ๋ออันนี้หมายถึงว่า พวก full sus เนี่ยเขาจะเล่นเป็นสาย cross ครับ
อ๋อสายคอร์ส
ครับอันนี้ขึ้นไปขึ้นเขาขึ้นอะไรมันจะดี
อ๋อ คือ
จานเหมือนกันเลยพี่นะสองอี้อ่ะ
โอ้
50
51
51อันนู้น50
อันนี้50รุ่น51
ถ้ามันจะขี่ลุยๆมันจะดีครับ
อันนี้รถพี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ อันนี้คันเท่าไหร่ครับนี่
200,000 กว่าบาทครับ
อย่างสุด 200,000 กว่าบาทนะครับอันนี้พี่คนที่ไหนครับ
เอ็ดเบิร์ดครับ ผมอยู่ที่มวกเหล็กครับ
อ๋อมวกเหล็กนะครับ
ครับ
พี่แล้วอย่างเงี้ยจะไหนรถตัวนู้นนะ
60 อายุ 60แล้วครับเกษียณแล้ว
โอ้โห ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ <laughs> น่าจะฟิตกว่าผมอ่ะ
ครับพอได้
ตรงนู้นเวิร์กมันแพงอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
มันเป็นแบรนด์ที่เฟรมที่มันแพงอยู่แล้ว
ครับครับ เวิร์กแพง
เรื่องแพงยิ่งเป็นตัวดิสตัวนี้ยิ่งแพงครับตัวนี้น่าจะ200,000 กว่าบาท
ไหนครับ ตัวไหนครับ
ล้อซีฟนี่ก็ล้อดิสนี่ก็ล่อไปเป็นแสนแล้วมั้งพี่
ตัวไหนครับ
เนี่ยล้อซีฟเนี่ยใช่ฮะซีฟดิสเนี่ย นี่ตกประมาณไม่ต่ำกว่า 80,000นะถ้าดิสตัวเนี้ย
อันนี้
เสียง
วิ่งใหม่
ตกอยู่ประมาณ300,000
300,000 กว่า
260,000ประมาณ260,000 270,000
โอ้โห เรามาดู
ตัวนี้ตัว
จะมีตัวท็อป
ของแพงกันนะครับ
ตัวนี้แพง
ตัวถ้าตัวท็อปไฟฟ้า
เกียร์ไฟฟ้า
เกียร์ไฟฟ้า
ใช่
แพง
ตรงไหนครับพี่ อ๋อ ตรงนี้
เนี่ยเกียร์สแลมไฟฟ้า
เกียร์แสลมไฟฟ้า
ไม่มีสายเห็นไหม
เฮ้ย
ไม่มีสายแบบพวกนี้
อืม
อันนี้เป็นไฟฟ้าเลย
แล้วมัน control ยังไงครับพี่
เป็น control เหมือน shifter ตรงนู้นพอเรากดปุ๊บมันก็ทำงานปี๊บปั๊บปี๊บปั๊บ
อ๋อตรงนู้น อ๋อ ตรงนี้
พอให้เจ้าของรถเขาอธิบายครับ
โอ้สุด
เดี๋ยวเขามาบอกรถเขาเดี๋ยวเขาห่วง
<laughs>
ก็ให้เจ้าของรถเข้ามา
300,000 โอ้โห
ไหน
เอาหมดนี่ก็โอ้ล้าน
สุดยอด
เกือบล้านนะเนี่ย
ยอด
โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่า นี่รุ่นเก่ารุ่นใหญ่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า CRF ยังราคาสู้จักรยานไม่ได้เลยนะครับ <laughs> จักรยาน 200,000 นะครับ <laughs> นี่จุดที่สองเราก็จะไปที่ผาเดียวดาย อย่าเรียกว่าจุดที่สองดิ มันก็แวะหลายจุดละ โอเค ผาเดียวดายว่าไงนะ เรื่องราว
<laughs> จำไม่ได้
อ้าว
<laughs>
สรุปจำไม่ได้นะครับ
อำเภอนั่นแหละ
เรื่องราวผาเดียวดาย เดี๋ยวจะเมคให้ฟังนะครับ ผาเดียวดายก็คือ มีหญิงสาวน่าจะมารอชายหนุ่ม นะครับ รอชายหนุ่ม จนชายหนุ่มน่าจะไม่มาแล้วครับ
มีไม้ไผ่
โอ้
สับหน่อไม้เนาะ
สับหน่อไม้ สุดยอดมาก หน่อไม้
ทางสวยดีว่ะ
ทางสวยดี เนี่ยครับทาง สวยเลย ใกล้แล้ว อีกไม่กี่ก้าว ก็จะตกเหวแล้ว อีกไม่กี่ก้าวก็จะตกเหวแล้ว นี่ไง มันอยู่ข้างหน้า ผาเดียวดาย แม่ เดียวดายจริงๆ
รอไม่ไป
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันนะครับเวลาประมาณ5 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกัน ไปดูซิว่าจุดชมวิวอ่ะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ น่าจะงงครับว่า <laughs> จุดชมวิวไปทางไหน เราน่าจะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ผิดจุด ก็คือเขาแนะนำให้ไป หาที่เราไปมาแล้ว <laughs> ไปจุดชมวิวที่เราไปมาแล้ว แต่เราจะไปอีกจุดหนึ่งจุดที่ มีตาสัญลักษณ์ ของ อะไรนะ ไอ้ มรดกโลก ตรงนั้นแหละ
โอ้ย
น่าจะไปทางนี้
อ่างเก็บน้ำใสสอน
น่าจะไปทางนี้ ขอดู มาถึงแล้วนะจ๊ะตอนนี้ แหม ถึงแล้วถึงแล้ว
แสงหมดแล้วอดจ้า
โอ้ ทั้งหมดเลยพระอาทิตย์ตก อดดูเลย แหม แมลงก็เข้าหู มีร้านกาแฟบริการนะครับ
ให้ลิงสมหวัง
ฮะ นี่ครับคุณลุงเขาบอกให้จอดนี่ โอเค โอ้ย
บอกไม่หมด
เกือบจะมาผิดที่เลย <laughs> สำหรับตอนนี้เราก็ มาถึงจนได้นะครับโอ้โหเสพบรรยากาศนะครับอันดับแรก เสพบรรยากาศก่อนเลย นะฮะ ก่อนที่จะเสพบรรยากาศนะฮะตอนนี้ต้อง ดูรถด้วย เสพบรรยากาศเพลินนี่รถอาจจะเอา ไปแดก ใต้ท้องรถได้นะ โอ้เป็นบรรยากาศยอดเยี่ยมมาก บรรยากาศมีหมอกควันนะครับก็เริ่ม เป็นแบบ อากาศมันเริ่มหนาวเนาะ
ดีนะ
เฮ้ยนี่มันรอยอะไรเนี่ย
รอยสัตว์เข้าไป
อ๋อคือแบบมันยังไม่แห้งมันก็มาย่ำอะไร ทั้งคนทั้งอ๋อเขาทำให้มัน ดูมีอะไรอยู่บนพื้น กันลื่นไปในตัวไง นะฮะ เสพบรรยากาศโอ้ ไกลๆนู้นตรงกลางนะครับตรงกลาง
คืออะไรทำไมอันนั้นมีไฟรถคือบอกมันว่าไฟรถขาลง
มันน่าเป็นบริเวณอะไร ไม่แน่ใจต้องถามคนรู้เราไม่รู้ นี่มีทางลัดเข้าป่าด้วย
อืม
น่าจะมองไม่เห็นนะมันไกลมาก โอ้สัมผัสบรรยากาศ นี่ครับ ทัวร์อะไรนะ
ตัวกากา
ทัวร์กากา <laughs> เขามีแต่ทัวร์แก่ๆทัวร์กับกาบนะครับ <laughs> ของเราไอ้ทัวร์กากา แบบมาโคตรกากครับมาคนเดียวโอ้ท้องฟ้าสวย ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่ อยู่บ้านแล้วมันไม่เห็นน่ะ ถ้าท่านดู แค่วิดีโอมันก็ได้แค่ฟิลดูผ่านจอนะ แต่ถ้าท่าน มาสัมผัส ของจริงนะท่านจะได้ความรู้สึกที่เย็นสบายแล้วก็ มันแบบ มันได้กลิ่นไอแบบธรรมชาตินะครับ ผมแนะนำให้ท่านมาสัมผัสนะครับก็ หาวันหยุดวันว่างมากันนะครับแต่ว่าเขาก็มากันเยอะอยู่นะครับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปสวยๆเอาไปฝากคนทางบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับหลังจากนี้ <laughs> เราก็ได้เวลาต้องกลับที่พักแล้วกลับเต็นท์แล้ว เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วนะครับแสงมันเริ่มน้อยแล้ว ถ่ายรูปเริ่มไม่คมแล้วครับ นี่ฮะโอ้โหบรรยากาศครอบครัวนะครับ เรา ก็ ยังไม่ถือว่าเป็นครอบครัว เดี๋ยวก็เป็น โอเค เดี๋ยว ติดตามชม